ได้ เก่งจังเลย โอ้โหเก่งจริงๆเลย โอ้เหรอ เก่งมากๆเลย ยูฟ่า ฮิยูฟ่า ยูฟ่า เอออาปาก อาปาก <laughs> โอ้ห้ามกัด ห้ามกัด ว้าย อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้เก่งจริงๆเลย เก่งตบมืออย่างเก่งอ่ะเก่งตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อย โอ้โหเดินใหญ่เลยตบมือหน่อยแล้วเก่ง เก่งจริงๆเลย ตันหยองเก่งจริงๆเลย ไป